สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปั้ม ไข่ Xshot ครับ เปิด Google เอ้ยเปิดเน็ตมาครับ แล้วก็มาที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์อันนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยชเว็บ แล้วกดค้นหาเลยครับ นี่ถ้ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันอ่านอย่างนี้ก็กดเลยครับ ต้องให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะ อย่างเงี้ย แล้วกดไปเลยครับ นี่ไงครับ แล้วกดที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ โอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว อึ๊บ เนี่ย และอันนี้มันอ่านว่า waiting time 2 2 เอ้ย20 วินาที ก็กดอันนี้ครับ ดาวน์โหลดฟรี ก็รอ เอาอะไรดี เอา Google อันนี้มันจะให้ล็อกอินก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกอินไปเลยครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งครับ ระหว่างรอก็ทำอะไรก็ทำไป 20 วินาทีอะ โอ้ย อีก10 วิทำอะไรดี นี่ ดูดิครับ ว่าอันนี้เขาทำอะไรกันครับ เจ้าผู้ชมครับ ผู้ชมเบนซ์แซดเนี่ยครับ อ้าว ผู้ชมเบนซ์แซดอยู่ป่ะครับ
อยู่ครับ
นี่ดูนี่ดิครับ เขาทำอะไรกันนี่ OMG <laughs> 0 วิเลยนะครับ กดอันนี้ดาวน์โหลดไฟล์ครับ แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ก็ดาวน์โหลดอันกลางเลยครับ start download แล้วพอโหลดเสร็จก็กด open โอ้ย แล้วก็กดอันนี้นะ มันจะมีอันนี้อยู่ใช่ไหมครับ ก็เปิดอันนี้มา ถ้ามี Xshot แล้วใช่ไหม ก็มา แล้ว Xshot มันจะอยู่ไหน คุณเอา Xshot ไว้ไหนก็ไปที่ไฟล์ Xshot นะครับ เนี่ย แล้วเปิดเข้ามานะ เห็นไหม ผมมีอยู่อันนึงแล้ว แต่ผมจะเอาเข้ามาใส่ให้ดูอีกอันนึง แล้วก็ลากอันนี้อันกลางไว้อันเดียวนะครับ ลากมันมาไว้ข้างในนะ โอ๊ย มันซ้ำกันเห็นไหมครับ move and replace don't move เห็นไหมครับ ผมวางแล้วนะ อันนี้ ผมมาวางทับไปเลยครับ เห็นไหม ก็ X อันนี้ออกไปครับ แล้วเปิดอันนี้เลยครับ กดอันนี้ แล้วรอ X อันนี้ออกได้เลยครับ มันจะมี2อัน คุณเล่น Double Kill หรือ First Bow ก็ อันไหนอ่ะที่คุณเล่นก็กดอันนั้นนะครับ นี่ผมเล่นอันนี้นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งครับ แต่แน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 ่ มันโหลดนานหน่อยครับเพราะเน็ตช้า พออันนี้ขึ้นมาแล้วอันหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ล็อกอินไปครับ พออันนี้ล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ รอ อ้าว หมด เอาใหม่ ล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหม อย่าเพิ่งเข้าเลยนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้มาก่อน แล้วก็เปิดอีกอันนึงครับ กดอันนี้เลยครับ เปิดได้หลายจอเลยครับ เปิด6 7 8 จอได้เลยครับ พออันนั้นเปิดแล้ว อันนี้ ก็เอาอันนี้ ไม่ได้อีก โอ้ย ตอนนี้แหลกแล้วครับ รอก่อน เน็ตช้ามากเลย โอ้ย ผู้ชมยังอยู่ป่ะครับ
อืม
แล้วพอเปิดแล้วนะ อันนี้ก็ X ออกได้เลยครับ แล้วแต่ถ้าจะเปิดกี่หน้าครับ และอันนี้คุณก็ เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนรหัส ห้ามใส่รหัสเดียวกันไม่งั้นมันจะหลุด แล้วก็จะเอาวันไหนเซิร์ฟไหนผมเอา 11 ขึ้นไปครับ อันนี้ก็ 11 ขึ้นไปครับ โอ้ย เข้าได้ แล้วก็มา Channel 3 ครับ อันนี้ก็ 3 อ้าว ได้รับของด้วย โอ้ ได้หน้าหมู โอ้ ได้อะไรนี่ โอ้ แล้วก็ได้ปืน แล้วก็ไปดูดิ ลูกซองยังมีอยู่ ลองกด เอาหน้าหมูใส่ไป อันนี้ใส่ไป เอาปืนใส่ไป ลูกซองขายได้เท่าไหร่ โอ้ 56 ขายแม่งเลย ปืนเนี่ย ขายได้เท่าไหร่ ลองขายดูดิ โอ้ย ไม่ขายหรอก ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวผมดูอีกตัวหนึ่งก่อนครับ ว่าผมได้อะไร โอ้ ได้หน้าหมู ได้อันนี้ แล้วก็ได้อันนี้อีกแล้ว ทำไมมันเหมือนกันวะ โอ้ อันนี้เหลืออีกกี่ชั่วโมง เหลืออีก1ชั่วโมง ก็เก็บไว้ก่อน เอาหน้า หน้าหมูใส่ไปด้วย เห็นไหม ดีไหมครับ ดีมากเลย ก็แค่นั้น ก็ โอ้ย เดี๋ยววันนี้แอบไว้ก่อน แล้วก็ย้อนกลับครับ ย้อนกลับ อ้าวอ้าวอ้าวช้าช้า แหลก อ้าวแหลกแหลกพอเน็ตเสร็จแล้วพอโหลดจากเน็ตเสร็จแล้วก็ X ออกไปเลยครับไม่ต้องสนใจละเน็ตอะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผมขอย้อนกลับก่อนนะ โอ้ย นี่อะ แล้วก็สร้างห้องเลยครับ นี่เอาไหนก็ได้ห้องไหนก็ได้แล้วปรับเป็น2หรือว่าถ้า จะฆ่าหลายๆคนก็ปรับเป็น16คนและคุณอยู่คนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนี่อะผมเล่น2คนนี่ นี่ อย่างนี้ครับ เพิ่งปรับ นี่ อย่างนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ก็ค้นหา ของตัวเอง นี่ไงครับถ้าคุณอยากอยู่คนเดียวก็ปรับเป็น16คนนี่ครับแล้วมาอยู่ฝั่งนี้แล้วคุณอยากฆ่าหลายๆคน8คนอ่ะก็เข้ามา8คนนี่ อันนี้ก็กด เตรียมแข่งครับ และนี้ก็กดเริ่มเลยครับ รอก่อนนะครับ มันช้าอยู่ครับ ก็ กดแล้วครับเริ่มอยู่ เห็นไหมครับอันนี้ ก็กด ตกลงไปเห็นไหมครับ มันก็ ขึ้นมาแล้วก็เล่นได้ครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ ยิงไปเลยครับฆ่ามันเลยเห็นไหมอีกตัวหนึ่ง สมัครใหม่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่อยากใช้มันใช้แต่ตัวดีๆของคุณอ่ะ ก็ใช้ไปนะครับ ก็แค่นี้แหละครับเจอกัน สวัสดี